เมื่อกี้ความรู้สึกแวบหนึ่งนะ ตอนที่ฝนมันลงเม็ด หนักๆหนาๆ แวบหนึ่งรู้สึกว่า กูมาทำอะไรบนถนนเส้นนี้วะ
ในวันฝนตกวันหนึ่งในจังหวัดตรัง ผมกับมอเตอร์ไซค์ HONDA CT หนึ่งสองห้า และตั้ม กับเจ้ามอเตอร์ไซค์ HONDA Monkey หนึ่งสองห้า เรากำลังจะออกเดินทางไปแบบไม่ได้กำหนดจุดหมายปลายทางไว้ล่วงหน้า เราตกลงกันตอนเจอที่จุดนัดพบว่าจะเดินทางไปที่หาดทุ่งทอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก เพราะวันนี้เรามีอุปสรรคในเรื่องของฝนที่ตกค่อนข้างหนักมาก และดูแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หาดทุ่งทองตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งทอง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ซึ่งห่างจากตัวเมืองตรังประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีหาดทุ่งทอง สะพานทุ่งทอง และท่าเรือแหลมไทร เป็นจุดไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยว และยังมีร้านอาหารท้องถิ่นบริเวณชายหาดอีกหลายร้าน
นี่ถ่ายอยู่ หันไม่ได้นะ ได้
คุณเคยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปท่องเที่ยวไหม ผมเชื่อว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของทุกคน คงมีสักครั้งหนึ่งแหละ ที่คุณใช้ยานพาหนะสองล้อ ไม่ว่าจะขี่เองหรือซ้อนคนอื่น ออกไปนอกบ้าน แบบที่ไม่ใช่ออกไปซื้อกับข้าวปากซอยนะ แต่คุณขี่รถออกไปเที่ยวเล่น วันนี้พวกผมจะพาพาหนะสองล้อคู่ใจไปบนเส้นทางที่สวยงาม และแวะชมธรรมชาติของบ้านเกิด ผมอยากรู้จักบ้านผมให้มากขึ้น เพราะเราไม่อาจรู้ว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่จะได้ค้นหามัน แม้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา เพียงแค่บ้านเรา